สวัสดีทุกท่านนะครับเด้อนะครับมาพบกับครูเที่ยงอีกมือหนึ่งนะครับผมในอีกคลิปนี้นะครับวันที่แปดนะครับผมแปดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ดนะครับมารีวิวนะครับผมเป็นคีย์บอร์ดนะครับอิเล็กโทนนะครับใน อ่า Casio นะครับตระกูล Casio CT-X เจ็ดร้อยนะครับผม ตัวนี้ก็เสียงดีอีกตัวหนึ่งครับ อ่านะครับเปิดตัวครูเที่ยงนะครับเด้อ ลองฟังเสียงครับ อันนี้เป็นแบ่งกันครับ แบ่งที่หก เสียงออร์แกนครับผม โซโล่กลอง เสียงที่สอง เสียงแซกโซโฟน นะครับผมอันนี้ลงจังหวะไปเบิดแล้วแล้วนะครับผม ลงจังหวะไว้เรียบร้อยนะครับมีทั้งหมดแปดแบงค์นะครับนี่ครับเขากดแบงค์ตัวนี้นะครับตัวนี้เป็นภาษาอังกฤษนะครับเบิ้งง่ายนะครับผมกดกดแบงค์นะครับมันก็จะเลื่อนไปเรื่อยๆนะครับ แบงค์ที่เจ็ดก็จะเป็นสามช่านะครับพอกดแบงค์ปุ๊บพอมากดเสียงที่หนึ่ง นะครับผม ไม่ว่าจะเป็นจังหวะกลองยาวนะครับแบงค์ที่แปด จะเป็นโบเลโรครับแบงค์ที่หนึ่งครับ นะแบงค์แต่ละแบงค์ก็จะมีสี่เสียงนะครับ ครับตัวนี้มี การแต่งเสียงนะครับลงแบ่งให้นะครับอันนี้คุณยังเอาลงไว้ในหนังสือนะครับนี่เอาเขียนมาให้เรียบร้อยนะครับผมนี่ นะครับแบงค์ที่หนึ่งเสียงอะไรจังหวะอะไรนะครับแบงค์ที่สองแบงค์อีหยังนะครับผมอันนี้ใส่ไว้ให้เรียบร้อย เวลาเขาเล่นเขาก็เลือกแบงค์ตามนี้เลยนะครับกดแบงค์เห็นไหมครับมันก็จะเลื่อนไปเรื่อยๆนะครับเขาก็สิเลือกเสียงอะไรเขาก็ตามนี้ครับเสียงที่หนึ่งออร์แกนเสียงสองกีตาร์เสียงสามแซกเสียงสี่ นะครับผมเอาตัวนี้ราคา หกพันห้าร้อย บาทได้ครับเด้อนะครับ หกพันห้าร้อย บาทนะครับใครสนใจติดต่อเข้ามาเลยครับศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า เจ็ด สี่ เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง ห้านะครับผมศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า เจ็ด สี่ เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง ห้านะครับตัวนี้ถือว่าสภาพสวยๆนะครับผมสภาพสวยๆเลยนะครับผมโอเคครับผมขอบคุณครับ